นิยายรักเรื่อง พันเมฆา นักเขียน พีระศิลป์ สำนักพิมพ์ Blue Water Lily Books ebook จัดจำหน่ายทาง mebmarket Ep ศูนย์สาม Prologue อนันต์ กลิ่น เนย อนันต์อมยิ้มแล้วบีบปลายจมูกไล่กลิ่นหอมหวานของเนยนมที่ติดกายเด็กสาวคนนั้น จีบหรือ เปล่าผู้ชายดีๆที่ไหนจะจีบเด็กรุ่นลูก พลันเสียงกังวานใสกับใบหน้าขาวซีดดวงตาไม่มีเหล่าเต้งก็แวบเข้ามาในความคิด ถึงจะเป็นคนไทยเหมือนกันแถมอยู่ห่างกันแค่พาหุรัดกับตลาดน้อยแต่อนันต์ก็คิดว่า คงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ต่อให้โชคชะตาพัดพาให้ได้พบเจอกันอีกครั้ง กายห่างแค่ระยะเดินสวน นาทีนั้น ก็น่าจะเป็นได้แค่เพียง คนแปลกหน้า สาวน้อยจากถิ่นตะละเกียรติคงจะลืมเลือนเฮียคนนี้ไปแล้ว ดวงตาคมโตทอดผ่านกระจกรถมองไปยังข้างทาง อนันต์ออกจากเชฟชาอูนมาได้สักพักแล้วกำลังมุ่งหน้ากลับไปรอเมฆาลัยที่ เอฟ อี เอส อี แอล บริเมืองหลวงเก่าของโมร็อกโก ขอบพระคุณที่รับฟังจนจบ ติดตามตอนต่อไป อี พี หน้า